แดงทั้งสองท่านของเราด้วยนะครับ เชิญเลยนะครับ สวัสดีครับเจเจ สวัสดีครับธัญญาครับ โอเค เดี๋ยวเรามาคุยก่อน เดี๋ยวให้โปรดิวเซอร์ของเราได้พูดถึงหน่อยดีกว่าของการร่วมมือกันในโปรเจกต์นี้นะครับ แสงกระสือ 2 ที่ Transformation Film เนี่ยจับมือร่วมงานกับเนรมิตหนังฟิล์มนี่เป็นยังไงครับ เรื่องนี้
ก็โดยปกติของ Transformation นะครับ คือเราจะมีร่วมมือกับค่ายอื่น ๆ หรือบริษัทอื่น
ครับผม
ๆ ในการผลิตหนังเพื่อจะให้มันใหญ่อยู่แล้ว
ครับ
พอมาเป็นภาคนี้ครับ ผมรู้สึกว่าทางเนรมิตหนังให้ความสนใจในโปรเจกต์นี้ และทางเนรมิตหนังเนี่ยมีความตั้งใจที่จะทำหนังไทยไปสู่สากลซึ่งมันเป็นโอกาสที่ดีของทาง
ครับ ครับ Transformation อยู่แล้วด้วย
บริษัทและหนังเรื่องนี้ด้วย
ครับ
ก็เลยขอบคุณทางเนรมิตหนังฟิล์มมากนะครับผม
ก็เลยได้มาร่วมมือกันจริง ๆนะครับ
ครับ
แล้วนี่เป็นแสงกระสือภาค 2 นะครับ มันมีคอนเซปต์หรือมีความเปลี่ยนแปลงจากภาคแรกยังไงบ้างอะครับพี่ครับ
จริงๆแล้วมันก็ยังเป็นคอนเซปต์หนังรัก
หนังรักอยู่
monster
ครับ
สัตว์ประหลาดอะไรอย่างนี้อยู่ยังคงเหมือนเดิมหมดทุกอย่างครับเพียงแต่ว่า
ครับ กลิ่นอายที่คนดูภาคแรกยังชอบภาคนี้ก็ยังได้อารมณ์แบบนั้นอยู่ด้วย
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
แต่อาจจะมีอะไรที่เพิ่มขึ้นอีกใช่ใช่
ใหม่ๆที่น่าสนใจอีกเยอะเลย
ครับ
นะครับ ทีนี้มาถามนักแสดงของเราบ้างดีกว่า เจเจนะครับ เคยได้ยินหรือว่ามีความเชื่อเรื่องกระสือมาก่อนไหมเพราะเด็กๆเนี่ยผมดูหนังกลางแปลงบ่อยมาก รุ่นคุณมีไหมหนังกลางแปลงกระสือ
รุ่น รุ่นผมก็ยังมีอยู่ครับยังได้ดูหนังกระสืออยู่ครับผมก็
ยังพอมีอยู่ใช่ไหม ครับ
รู้สึกว่าตื่นเต้นที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์นี้อะไรเงี้ยเพราะว่า
ครับ
นอกจากความสำเร็จของภาคแรกแล้ว แล้วก็พอมาถึงภาคนี้เนี่ยผมรู้สึกว่า
อืม
ผมมาไว้ใจทาง Transformation ด้วยแล้วก็บริษัท
ครับ
Production ที่ชื่อว่า Titan ด้วยอะไรเงี้ยก็เลยตัดสินใจมารับบทนี้อะไรเงี้ยซึ่ง
ครับ
ผมรู้สึกว่ามันสนุกไม่แพ้ภาคแรกแน่นอน
ตัดสินใจได้ถูกต้องเลย
ใช่ใช่ครับตั้งแต่อ่านบทจนแบบเข้าสู่การถ่ายทำอะไรเงี้ยรู้สึกว่าดีมากๆครับผม
นะครับ ผมว่าน่าสนใจมากในเรื่องนี้นะครับ และอย่างนิ้งล่ะครับ นิ้งกับกระสือ มีความเกี่ยวโยงหรือมีเคยศึกษาไหมเด็กๆกระสืออะไร รู้มาก่อนไหมนิ้ง
รู้มาก่อนรู้คือรู้จักสิ่งนี้มาก่อนค่ะหมายถึงว่านิ้งคิดว่า
เราเคยได้ยินเรื่องเล่า
คนไทยทุกคนน่ะน่าจะเคยได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับกระสือมาอยู่แล้วเพราะว่ามันก็ทำออกมาเยอะมากหลายแบบหลายสไตล์อะไรเงี้ย
ครับ ใช่หลายเวอร์ชัน อืม
แต่สิ่งที่น่าสนใจสำหรับภาคเนี้ยแบบเนี้ยนิ้งคิดว่ามันเป็นรสชาติใหม่
ครับ
เพราะว่ามันเป็นกระสือที่ยังไม่เคยมีในประเทศไทยทำมาก่อน
เวอร์ชันนี้ไม่มีแน่นอน
ใช่ เพราะว่าก่อนอันเนี้ยมันอาจจะเป็นกระสือโดยการแบบว่าได้รับเชื้อมาอะไรเงี้ยค่ะแต่ตัวละครนิ้งที่นิ้งเล่นเนี่ยตัวสาวเนี่ยมัน
ครับ
born to be กระสือ
อืม Born to be นึกว่าใช้ได้แต่กับศิลปิน
แล้ว
<laughs> ที่ใช้ได้กับกระสือได้ด้วยเหรอ
ไม่ ไม่ค่ะมันแบบ
เกิดมาเพื่อเป็นกระสือเลย
คือมันเกิดมาได้รับเชื้อมาเลยตั้งแต่ตอนเกิดมาอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มันเป็นเรื่องราวของหญิงเด็กเด็กคนหนึ่งที่
ครับ ครับ
เรียนรู้ที่จะควบคุมสิ่งนี้
อืม เพราะมีอยู่ในตัวอยู่แล้ว
อ่า ใช่เหมือนเราเรียนรู้ที่จะคุยกับมันควบคุมมันอะไรเงี้ย
ครับ
ใช่ค่ะ
เครียดไหมอ่ะเล่นเรื่องเนี้ย <laughs> ทำไมบนเวทีหัวเราะกันใหญ่เลยเพราะบทฟังดูมันบทหนักนะเอาจริงๆอ่ะมันผมเชื่อว่าไม่เล่นเล่นไม่ง่ายแน่นอน
เครียด นิ้งว่านิ้งท้าทายกับมันมากดีกว่าค่ะ มันค่อนข้างท้าทายกับเรามากเลยเพราะว่ากระสือตัวเนี้ยมันค่อนข้างเป็นคือเหมือนเรา
ครับ
define มันว่ามันไม่ใช่ผีแล้วมันไม่ใช่มันเป็น
อืม
creature มันเป็นสิ่งที่ธรรมชาติสร้างขึ้นมา
ครับ เป็นสิ่งมีชีวิตรูปแบบหนึ่ง
ใช่มันคือสิ่งมีชีวิตรูปแบบหนึ่งอย่างเช่นแบบ เราไม่เคยรู้จักเอเลี่ยนมาก่อนเลย เราไม่เคยรู้จัก Predator มาก่อนเลยจนกระทั่งมีคน
อ่ะใช่
create สิ่งนี้ขึ้นมา แล้วสร้างมันออกมาเป็นภาพยนตร์แล้วบอกว่าเนี่ยแหละคือเอเลี่ยนและเนี่ยแหละคือ Predator
มันก็มีตัวตนขึ้นมา
ใช่ และนี่รู้สึกว่าภาคเนี้ยมันจะทำได้แบบนั้น โดยการที่คนต่างประเทศเลยดีกว่าคนไทยรู้อยู่แล้วว่ากระสือคืออะไร
ครับ
แต่คนต่างประเทศจะได้รู้ว่า
อืม เออจริงจริง
กระสือหน้าตาเป็นแบบนี้ และกระหังเป็นแบบนี้ มันจะเป็น monster ที่แบบเป็น creature ค่ะ ที่ไม่ใช่เป็นผีที่ไม่ใช่เป็นความเชื่อ
เนอะผมว่าว้าวมากเลยเนาะเป็นคนถอดหัวได้อย่างเงี้ย
ใช่ครับคือ ใช่ครับคือทุกคนอาจจะเข้าใจกับความว่าแบบเป็นผีเป็นอะไรเงี้ยแต่ว่า
ใช่
ใช่
ในภาคเนี้ยมันจะมีความสมเหตุสมผลมากขึ้นแล้วก็มีที่มาที่ไปมากขึ้น
อ่า เหมือนหลักการทางวิทยาศาสตร์อธิบายให้เราเข้าใจมาก
ใช่ใช่ครับ
หมาย
ขึ้น
หมายถึงว่าแบบว่าเราอาจจะไม่ได้แค่แบบเป็นคนถอดหัว แต่มันมี physical บางอย่าง
อืม
<laughs> ครับ
มันเป็น physical บางอย่างของร่างกายบางอย่างของ
ว่าทำไมมันเกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นมา
ใช
ใช่เหมือ่นการเคลื่อนไหวของสัตว์ที่มันไม่ได้มีที่มาอะไรแบบนั้นนะคะมันเป็นการ
ได้ ครับ
create สิ่งใหม่ขึ้นมา
น่าสนใจมากพูดแล้วอยากเห็นเลยอะว่าจะคือที่ผมชอบที่สุดของแสงกระสือคือดูวิธีการถอดหัว
ใช่
ผมว่าหลายคนรอดูกันเลยว่า
ใช่ครับ
รอดูเลยค่ะ
มันจะออกมาเป็นยังไงอะนะครับ
ครับ
และส่วนของเจเจล่ะ ตัว character แล้วก็ตัวที่เรารับบทบาทเป็นใครยังไงครับ
ครับ ในแสงกระสือ2ผมรับบทเป็นคลาวครับคลาวก็จะเป็นเด็กหนุ่มที่เป็นโรค
ครับ
albino ครับผมก็คือเป็นคนเผือก
อ๋อก็ขาวตัวเผือกอ่ะ
ทั้งตัว ใช่ครับก็คือ ขาว
โหแล้ว คือให้เป็นคลาวเฉยๆก็ไม่ได้ต้องมีโรคประจำตัวด้วย
ขาว ใช่ครับใช่ครับก็
ก็ต้องไปศึกษาอีกว่าลักษณะเขาต้องเป็นยังไง
ใช่แล้วก็แบบเรื่องของ physical หรือว่าเรื่องของโรคประจำตัวที่มันติดตัวมามันเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับ แล้วมันน่าจะส่งผลกับตัวเรื่องด้วย
ใช่ครับใช่ครับคือในเรื่องเนี้ยมันก็จะไอตัว concept เนี่ยมันจะส่งผลต่อ acting หมดเลยเพราะว่า
ครับ
อย่างตัวพี่นิ้งเนี่ยผมรู้สึกว่าผมพอได้ร่วมงานกันเนี่ยผมรู้สึกว่างานเนี่ยเป็นงานที่หนักสำหรับเขามากแล้วผมยอมรับในตัวเขามากๆเพราะว่าที่ผ่านมาเราจะรู้สึกว่าเฮ้ย
มันยากอ่ะใช่ไหม
เออกระสือมันคงแบบไม่ได้คงใส่ชุดแล้วก็แบบเหมือนลอยไปลอยมาอะไรเงี้ยแต่ว่าคือวิธีการ
เออ
acting ของพี่นิ้งคือเขาแบบเหมือนเป็นแบบ creature เลยครับ มันจะเป็นแบบท่าทางแปลกๆเป็นแบบ
คือหนูสนุกมากตรงที่หนูได้ create การแบบ
เออจริง ครับ
physical บางอย่างอะไรเงี้ยซึ่งมันไม่เคยมีใครทำมาก่อน
<laughs> อ๋อเหรอ ใครแนะนำคุณน่ะคุณนิ้งใครแนะนำหรือว่าคุณไปทำการบ้านยังไงหรือคุณศึกษาว่ามันควรจะประมาณนี้ประมาณนี้
อืม
คือหนูก็มีเวิร์กช็อปอะไรเงี้ยค่ะ เป็น Monster Class แล้วก็
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่เคยเจอเวิร์กช็อป Monster Class เหมือนกันเนาะ
แต่สำหรับหนูหนูรู้สึกว่าความเจ๋งเลยคือเราได้
เจ๋งอ่ะ
create โดยที่แบบ no reference พี่นึกออกปะคะมันไม่มีกระสือมาก่อน
ครับ เราจะไปดูเมืองนอกยิ่งไม่มีครับใหญ่
ใช่ไม่มีเราได้เป็นคนแรกที่ทำสิ่งนี้แล้ว create มันขึ้นมาว่าจากเราจากจินตนาการเรามันจะเป็นยังไงความเจ็บปวดมันจะเป็นยังไง
อืม
ทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย
โคตรยาก
อืม
มันเลยสนุกมากๆแต่ว่าความลิงก์ของตัวละครกระสือของสาวและคราวเนี่
กับคลาว
คลาว
ยคือคราวอะค่ะเขาเป็น เขาเป็นผิดหมายถึงว่าเป็น
ผิดปกติ
เป็น ผิดปกติในด้าน
ผิดปกติใน
ร่างกาย
พันธุกรรม
ด้านแบบข้างนอก
ยีนอะไรอย่างนี้
ครับผมใช่ครับ
ใช่คือเขาเป็นผิดปกติข้างนอกกับเราอะที่มีความผิดปกติข้างในแล้วพอมันเจอกันมันเลยเกิด
ครับ ความคลิกอะไรบางอย่าง
ความใช่ความคลิกอะไรบางอย่างด้วยกันเพราะว่าเราเหมือนสัตว์ประหลาดกันทั้งคู่อะไรเงี้ย
อืมครับ
อยากถามเยอะกว่านี้แต่ก็กลัวจะ spoil กันเนาะ
ครับผม
ใช่ค่ะรอ
ใช่
เนาะ
ดูดีกว่านะคะ
ครับใช่ครับสนุกสนุกครับ
ซึ่งเราก็ไม่รู้ที่พูดไปนี่มันมี spoil บ้างหรือเปล่าไม่น่ามีเนาะนิ้งเนาะ
ไม่ค่ะไม่ค่ะอันนี้คือเป็นแค่แบบตัวเรื่องเลยว่าแบบตัวเรามันเป็นยังไงตัวคราวเป็นยัง
ครับ
ใช่
ไงแล้วเรื่องหลังจากนี้คือโอ้อีกมันค่ะ
ยังมีอะไรที่น่าติดตามอีกเยอะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
มากๆ
มากๆนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้เจเจกับนิ้งฝากเรื่องนี้ดีกว่ากับแสงกระสือ2อ่ะนิ้งก่อนเลย
ใครก่อน
ก
ครับเชิญเลยครับ
็ ขอฝากพี่ๆทุกคนเลยนะคะแล้วก็ทุกๆคนที่อยู่ในห้องนี้ค่ะนิ่งคิดว่าหนังเรื่องนี้จะเป็นการ ยกระดับหนังไทยอีกเวอร์ชั่นหนึ่ง ที่ต่างประเทศจะให้ความสนใจเป็นอย่างมากเหมือนกับว่าเรามีจักรวาลของเราเองที่มันเป็นตำนานของพวกเราเองและพวกเรา จะทำมันให้ออกมาดีที่สุดแหละเท่าที่พวกเราทำได้เพื่อให้มันไปถึง
ครับผม
ข้างนอกที่ไกลกว่านี้อะค่ะ
เนาะออกไปสู่สากลเลยเนาะนิ้งเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวรอติดตามแล้วกันเจเจครับผม
ครับผมก็ขอฝากแสงกระสือภาค2เลยนะครับผมรู้สึกว่า ตลอดพูดในมุมส่วนตัวแล้วกันนะครับผมรู้สึกว่าในด้านการทำงานของผมอะไรเงี้ยผมไม่เคยแบบเจอวิธีการถ่ายทำแบบนี้มาก่อนแล้วก็ไม่ได้
ครับ
expect ว่ามันจะดีขนาดนี้
เดี๋ยว ทำไมพูดปุ๊บพี่ขจรชัยหัวเราะไหลโยนเลยมันต้องมีอะไร
ไม่หมายถึงว่าส่วนตัวผมเองผมไม่เคยรับบทหรือว่าทำงานที่มันแบบต้องใช้
เป็นลักษณะแบบนี้
visual effect แบบนี้มาก่อนอะไรเงี้ยก็เลย
ครับ
สัมผัสกับตัวเองแล้วรู้สึกว่ามันจะออกมาดีมากๆไงก็อยากให้ติดตามกัน แล้วก็อย่างผมกับพี่นิ้งเนี่ยก็เป็นตัวแทนจากทีมนักแสดงแล้วกันครับ
ครับผม
ในเรื่องเนี่ยเดี๋ยวผมรู้สึกว่าถ้าเปิดชื่อนักแสดงมาแต่ละคนเนี่ย
โหเมื่อกี้เยอะมากเลยเนาะ
โอ้โห
ว้าวค่ะทุกคนจะต้อง
ว้าวๆทั้งนั้น
แน่นอน
ทึ่ง
ใช่นี่คือส่วนหนึ่งเท่านั้นเองมีนักแสดงคุณภาพอีกหลายท่านเลย
ครับผม ครับผม
นะครับก็ไปรอชมกันได้นะครับกับเจเจแล้วก็นิ้งด้วยนะครับมาถึงโปรดิวเซอร์ของเราครับพี่ขจรชัยช่วยฝากปิดท้ายหน่อยครับ
ฝากด้วยนะครับ
ก็ ผมก่อนอื่นต้องขอบคุณลิมิตหนังนะครับ แล้วก็น้องนักแสดงทั้งสองท่าน และอีกหลายท่านที่ เขาเรียกอะไรช่วยกันทำภาพยนตร์เรื่องนี้สำเร็จ ไม่ว่ามันจะเหนื่อยจะอะไรแค่ไหนก็สุดท้ายมันก็จบลงนะฮะ ทีนี้ก็เลยหลังจากหนังเสร็จเนี่ยผมอาจจะต้องฝากทุกๆคน ว่ายังไงช่วยกันดูภาพยนตร์เรื่องนี้ แล้วก็ช่วยกันผลักดันให้มันไปสากลให้ได้แล้วกันครับผม
นะครับอยู่ที่พวกเราคอหนังไทยทุกคนนะครับขอเสียงปรบมือให้กับแสงกระสือ2ด้วยครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
เดี๋ยวเราให้โปรดิวเซอร์และก็นักแสดงถ่ายรูปกันก่อนนะครับ